แล้วก็มาสามหัว
โอ้ทางรูปเหมือนห้าทางเทนี้สาม โอ้เย็นเนาะ ตัวเงือกนี่เห็นบ่ดิ อันกินพญานาค มีแข้วนี่เห็นเนาะอาปากอยู่นี่ กินตัวพญานาคเลยนี่ ตัวเงือกอะไรนี่ โอ้สังเกตว่างั้น พระพุทธรูปที่เป็นทรงนี้มาเลยเนาะ โอ้เป็นโค้งใหญ่ โอ้เป็นใหญ่ บุ้มมาละ ที่เรียกว่าใหญ่ พาน้องไมกิ้งมา วัดป้าวัดเอ่ย วัดพูทอก อยู่เมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีแนมไปฝั่งนั้นก็สิเจอหมู่บ้านได้เลย บ่ฮู้ว่าบ้าน
แล้วก็บ่แม่นบ้านยังบ่ฮู้เลยซะนั่นน่ะ
กูมาเนี่ยจากหมู่บ้านอย่างมันเป็นหมู่บ้านได้อ่ะโอ้ ที่แต่บ้านมันด้วยว่ะ
ไปเบิ่งไปพุ่นก็มีแต่หน้า
แต่ทีนี้อันบ้านบ้านเงินแล้วก็บ้านคำ อันนี้บ้านเงิน เป็นมันบาทไว้อัน บริจาค ก่อนเงินเข้าไปพี่น้องเลย ปัจจัยเนาะ อันนี้เป็นบาทคำส่วนนี้ ทุกมาร่ำรวย เงินคำไหลมาเทมาพี่น้องเลย มีบาทเงินบาทคำนะ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ก็สิเป็น เป็นพระอันประจำวันวันเกิด เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดอะไรนี่ แต่เขาต้องมีเสียงบอกอยู่ได้เลยเนี่ย พระประจำวันเกิดวันเสาร์ตัวนี้อันนี้ มีวันเสาร์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ก็มาไหว้พระเกิดวันเสาร์ อันนี้พระประจำวันเกิดวันวันศุกร์ เสาร์ศุกร์เสาร์
<coughs> เดี๋ยวอายเด้
พฤหัส
เดี๋ยวอายเกิดวันใด
วันพุธ วันพุธ ของอ้ายปะ ไอ้เกิดวันจันทร์
ก้อยเกิดวันอาทิตย์
โอ้วัดอังวัดอังคารนี่เลย วัดอังคารเราเป็นพระนอนเนาะ
อืม
นี่วันจันทร์นี่โอ้วันจันทร์เป็นผ้ายืน เป็นผ้ายืนนี่ผ้าประจำวันเกิดของบ่าวเพิ่นแล้วนี่ ผ้ายืน เหมือนผ้าวันอาทิตย์ โอ้ผ้าวันอาทิตย์ละยืนสงบเสงี่ยม แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย สบาย ผ้าอันวันจันทร์ละเฮ็ดแบบนี้ ผ้าวันจันทร์ละเฮ็ดแบบนี้ ผ้าวันอาทิตย์ของน้องไมกิ้งละเฮ็ดแบบนี้ เรียบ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 ร้อยเรียบง่ายเนาะ นี่พระบ่าวเพิ่นละเฮ็ดแบบนี้ หยุดความรุนแรง <laughs> ประมาณนั้นผมบอกเพิ่นบ่มักความรุนแรงพี่น้องเอ้ยมีอย่างกับตกลงปลงใจกันด้วยคำ จาคำเว้าและวาจาเนาะ
คือลูกแก้วเลยไฟยกกัน เนาะ
ไปเดินลงมาทางนี้บัดนี้
ตั้งก็ที่วาง
กับกว้างได้วัดเลย ลานวัดเนี่ยก็สิกว้างขนาดเลยอยู่กับอยู่กับตัวจอมภูเลย วัดนี้เนาะ วัดนี้อยู่จอมภูเลยพี่น้องเลย ก็เป็นแลนด์มาร์คอีก วัดหนึ่งของอันเมืองไชยบุรีพี่น้องไงวัดพูทอกเป็นวัดอยู่จอมภู ผู้ใดมาไชยบุรีมาเที่ยวบุญสร้างงานสร้างนี้แน่นอนว่าแต่ละคนต้องมาเที่ยวนี่ ต้องมานี่ ทางนั้นก็จะไปเมืองหงสาพี่น้องเลย แต่ทางที่นั้นคือเป็นเมืองหงสาไปหงสา อย่าง จะเดินทางลงไปเลย โอ้มีหินอ่อนนำ ปีสองพันสิบห้าด้วยพี่น้องไหมโอ้ โอ้หนาขนาดเลยไหม โอ้ ใหญ่ขนาดเลย โอ้เป็นตายานขาดเรื่องนี่นักอีหลีได้นี่ มันเป็นเบาๆได้นี่ ดูนี่ เบิ่งห้อยไม้มันอันไม้ก็จะเฮ็ดแบบว่า มันแตกหรือว่ามันเป็นโกนเป็นอย่างก็จะเอาไม้มาตาดไปพี่น้อง เป็นหูแมงอีแม่อย่าง โอเคเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศแล้วมาทางนี้ก็จะเป็นทงไร่ทงนา มาทางนี้ เป็นทงนา ทงนาของชาวเมืองไชยบุรีทางคุมาสั้นบอกเพื่อนขี่รถขึ้นมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเลยกำลังเมื่อกี้รถบ้าเพื่อนเลขสองบ่ขึ้น ต้องได้ใส่เลขสาม เดี๋ยวรถจอดอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเพื่อนก็สิได้เดินทางกลับกันนี่พี่น้องเอ้ยกลับไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเมื่อนี้เพื่อนได้มีโอกาสได้มา เยี่ยมยามพ่อตู้พ่อเฒ่าเนาะเราอยู่คุมขังพี่น้องเอาข้าวเอาน้ำมาส่งแล้วก็เอาอัน มะกล้วยของอัน พ่อเฒ่าของน้องไมกิ้งพอเพื่อนพาน้องไมกิ้งมา แล้วก็เลยพาน้องมาแวะอัน พระธาตุอันเอ้ยผมแวะมาแวะวัดวัดป่าพี่น้องเอ้ยเป็นวัดพูทอกวัด ของเมืองไชยบุรีวัดป่าเมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีที่ตั้งอยู่อยู่ ประตูแขวงประตูเมืองเลยเนาะ เราควรจะได้เดินทางไปหากินข้าวอยู่ในเมืองแล้วก็สิไปหา เพื่อนอุปกรณ์เป็น ซื้อกระดาษพี่น้องไอ้กระดาษห่อห่อห่อของขวัญแล้วก็โบโบของขวัญ เอาไปเฮ็ดกล้องของขวัญแจกน้องๆเนาะน้องๆเข้าโมงเข้าเมียนแล้วก็ซื้อขนมไปต้อนไปฝากเด็กน้อยนำพี่น้องเลย มื้อนี้เราเพื่อนมาละ โอเค เริ่มก้าวที่เข้าสู่ช่วงหน้าแรงแล้วนะพี่น้องนะ มีแมงอีแมงจักจั่นเริ่มห้องแล้วได้เนี่ย ก้าวเข้าสู่หน้าแรงแล้ว ฝนเริ่มแรงแล้วไปเข้าเมื่อได้ปะนี่ เฮ้ยไอ้อยากได้โค้ดตัวนี้แหละโอ้โห โค้ดตัวนี้ปะ แอบกสิกรรมปากไหม